สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่พระธาตุปูแจนะครับ เป็นอีกหนึ่งพระธาตุที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจังหวัดแพร่มีถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ในโลกออนไลน์นะครับกำลังมีเป็นที่พูดถึงว่าถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่เป็นยังไงสวยไหมอันตรายมากไหม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ โดยวันนี้เราจะเดินทางจากจุดนี้ครับ หลังพระธาตุปูแจ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับ เส้นทางนี้เป็นยังไง กับถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะเริ่มเดินทางจากจุดนี้นะครับ ก็คือพระธาตุปูแจนะครับ เราจะออกเดินทางจากเส้นทางพระธาตุปูแจจุดนี้นะครับ แล้วก็เดินทางบนถนนหมายเลข 1343 นะครับ ที่เขาบอกว่าถนนเส้นนี้สมญานาม ถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่นะครับ เราจะชมเส้นทางนี้แทบจะตลอดเส้นทางเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีแถมนิดนึงครับ เราวิ่งสุด 1343 นะครับ ผมจะลองพาเพื่อนๆวิ่ง 1024 นะครับ โดยการที่ใช้ 1024 นะครับ วิ่งตาม 1024 ลงมา เพื่อมาทะลุตรงนี้ครับ หลังพระธาตุอินแขวนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราขับเส้นทาง 2 จุดตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ขับเส้นทางท่องเที่ยว ทั้งตัวพระธาตุปูแจแล้วก็พระธาตุอินแขวนนะครับ ก็คือวนขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็วนลงทางนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่าเส้นทางด้านหลังนะครับ ของพระธาตุอินแขวนตรงจุดนี้นะครับ เป็นทางขึ้นเขาคดเคี้ยวมากนะครับ แถมเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นการขับชมหมอกในเส้นทางนี้ได้นะครับ แต่เส้นทางวันนี้จะเป็นยังไงทริปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับ หลังจากที่เราไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราชมวัดเสร็จแล้ว เราเดินทางกันต่อเลยครับ ตรงนี้นะครับ เราจะขึ้น 1343 ตรงนี้เลยนะครับ โดย 1343 เนี่ย ป้ายเขาจะเขียนว่าบ้านต้นหนุน 13 กิโลนะครับ โอเค วันนี้ เราจะมาลองชมกันนะครับว่า ถนนลอยฟ้า จังหวัดแพร่ จะเป็นยังไงและมีจุดไหนสวยบ้างนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆในคลิปนี้ก่อนนะครับ ว่านี่คือครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้มาชมวิวในถนนเส้นนี้นะครับ และเราก็ไม่รู้ว่าถนนเส้นนี้จะยาวขนาดไหนมีจุดไหนบ้างนะครับ แต่ว่าก็ตั้งใจนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ที่เข้าไปติดตามในเพจของเขานะครับ คือถนนเส้นนี้ถูกแชร์ออกไป ถึง300กว่าแชร์แล้วนะครับ แสดงว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อยากเห็นถนนเส้นนี้ในเวอร์ชั่นเต็ม เพราะฉะนั้นวันนี้ ช่องชีวิตง่ายๆ ชีวิตสุดโด่งจะจัดให้เป็นแบบเวอร์ชั่นเต็มไม่มีตัดต่อเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะยาวขนาดไหน ยกเว้นว่าถ้าเราขึ้นไปแล้วโอ้โหถนนเส้นนี้ยาวมาก2ชั่วโมงอาจจะต้องมีการตัดต่อ แต่ว่าถ้า ไม่เกินสัก25นาทีหรือ30นาที ผมจะลงเป็นเวอร์ชั่นเต็มไปให้เพื่อนๆเลยนะครับ ช่วงแรกที่เข้ามานะครับ ที่เราเห็นเลยก็คือนี่ครับ เริ่มขึ้นเขาด้วยวิวเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับ ผิวถนนช่วงแรกโอเคครับ ไม่ได้เสียหาย แล้วก็ถนนก็ไม่ได้อันตรายมากนะครับ ที่เราเลี้ยวเข้ามา วันนี้อากาศก็ฝนตกตลอดนะครับ ตอนแรกก็แอบหวั่นๆว่าเอ๊ะทางที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ย แล้ว สาเส้นทางเป็นฝนตกแบบนี้แล้วฝนยังตกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราจะไหวกับเส้นทางนี้ไหมนะครับ ก็โชคดีที่เราได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุ พอไหว้ปุ๊บจากฝนที่ตกก็แบบหยุดตกเลยครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เราจะได้รู้สึกว่าเราปลอดภัยในการที่เรามาถ่ายในเส้นทางที่เรา ไม่เคยมาเลยนะครับ โอ้โห วิวเส้นทางก็โอเคนะครับ เบื้องต้น ก็จะเป็น ไร่ข้าวโพดซะเยอะเลยนะครับ นี่ซ้ายมือ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเขายาวๆเลยครับ เส้นทางค่อนข้างชัน แต่เบื้องต้นผมว่าถ้าเพื่อนๆที่ขับรถซิตี้คาร์นะครับ ก็ไม่มีปัญหากับการชมเส้นทางนะครับ ช่วงนี้ข้าวโพดเขาอาจจะสูงๆหน่อยวิวอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ <laughs> ต้นข้าวโพดอาจจะบังนิดนึง แต่สวยครับสวยครับ มันเป็นถนนที่ เนี่ยครับ เพื่อนๆจะเห็นในภาพว่า ภูเขาทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ก็จะเป็นวิวความสวยงามอีกแบบนึงนะครับ นี่เป็นวิวไร่ข้าวโพดเลย จริงๆถ้ามีการแต่งเติมเรื่องของจุดเช็คอินหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีร้านกาแฟเก๋ๆอยู่ข้างบนนี้ ผมว่า พูดถึงเส้นทางนี้ก็ทำเป็นจุดเช็คอินเป็นที่ท่องเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆว่าเราขับขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ยังมีจุดอื่นที่ แวะถ่ายภาพได้ไหม มีจุดไหนที่วิว location สวยขึ้น โอ้ตอนนี้ด้วยความที่ฝนตกนะครับ ก็จะ มีแบบวิวเมฆหมอกให้พอสวยงามนะครับ โอ้โห มีร้านหม่าล่าด้วยครับ <laughs> ข้างบนนี้มีร้านหม่าล่าด้วย แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่นะครับ น่าจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลโอ้โห เป็ดน้อย <laughs> น้องไก่ วิวก็แปลกตาดีนะครับ พอไร่ข้าวโพดเยอะๆอย่างเงี้ย ผมว่า จริงๆวิวก็แปลกตาดี ถ้าช่วงที่แบบแดดแรงๆน่าจะถ่ายรูปสวยนะครับ โอ้โหไร่ข้าวโพดเยอะจริงๆ เส้นทางก็ คดเคี้ยวไม่เยอะคดเคี้ยวไม่เยอะครับ เนี่ยครับก็พอมีทางคดเคี้ยวบ้าง ตอนนี้วิวก็เปลี่ยนไปละจาก ส่วนของไร่ข้าวโพดนะครับ เริ่มมาเป็นที่วิวภูเขา เส้นทางยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ การเดินทางในเส้นทางที่เราไม่คุ้นชินหรือไม่เคยมาเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าใช้ความเร็วกันเยอะนะครับ เพราะว่าการขับรถไม่เหมือนการเล่นเกมวิดีโอเกมนะครับ เพราะว่าวิดีโอเกมเวลา เราทำอะไรผิดพลาดเรากลับไป reset เล่นใหม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา การขับรถบนชีวิตจริงเนี่ย บางทีมันกลับไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเริ่มพื้นฐานจากความระมัดระวังก่อนนะครับ นี่ เหมือนมี EP หนึ่งที่ผมเคยบอกครับเพื่อนๆว่าการเดินทางไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือผู้สูงอายุนะครับ เวลาเขาใช้รถเนี่ยบางทีเขาขับรถเขาไม่ได้ระวังมากนะครับ เนื่องจากว่าทั้งหูทั้งระบบ การตอบโต้ของร่างกายเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนวัยรุ่นนะครับ โอ้โค้งนี้สวยเลยครับเพื่อนๆ โค้งนี้สวยเลยครับ นี่ ดูวิวข้างหน้าสวยเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหมอกลอยอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย ถ้าเป็นปลายฝนต้นหนาวผมคิดว่าวิวของถนนเส้นนี้น่าจะสวยมากนะครับ เพราะดูจากโค้งเมื่อสักครู่นี้ถ้ามีเมฆหมอกลอยเติมเข้ามาหนาๆหน่อยนี่ สวยงามมากเลยครับ อย่างเงี้ยลื่นครับ เพื่อนๆต้องระวัง ดินที่ไหลผ่านถนนน่ะลื่นมากนะครับ เพื่อนๆที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ลดความเร็วลงนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันลื่นแล้วมันล้ม มันจะเจ็บมากครับ แต่ถ้าเราขับมาค่อยๆแล้วมันล้มมันก็จะเบาลงเยอะนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันเนาะ โอ้โห ถ้าไม่ใช่ช่วงข้าวโพดนะครับ อันนี้ผมถามเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ หรือว่าคนที่เคยขึ้นมาเที่ยวถนนเส้นนี้หลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าเป็นไม่ใช่ช่วงที่เขาปลูกข้าวโพดเนี่ยเขาถนนเส้นนี้เขาจะปลูกอะไรกันแล้ววิวเป็นยังไงนะครับ ช่วงฤดูหนาวเขาปลูกอะไร ช่วงฤดูฝนเขาปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงเพื่อนๆที่มีข้อมูล ก็มาคอมเมนต์บอกผมในคลิปนี้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้แชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆในทุกคนที่ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ ขึ้นยาวๆเลยนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนชอบถามผมว่าเวลาที่เดินทางเนี่ย ใช้ความเร็วเท่าไหร่ต้องบอกว่าถ้าเดินทางปกติผมก็จะขับรถให้ความเร็วพอๆกับ ผู้เดินทางที่อยู่ในเส้นทางนั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการเดินทางเพื่อถ่ายทำคลิปแบบนี้นะครับ ผมจะขับรถช้าเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าต้องการความคมชัดของภาพนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็โอเคนะครับ พูดถึงว่าวิว location รอบๆเนี่ยก็สวยนะครับ แต่ว่าทาง ด้วยความที่เขายังไม่เป็นถนนที่เป็นท่องเที่ยว 100% เนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่มีจุดจอดรถ อาจจะยังไม่มีจุดเช็คอินที่เป็นกิจลักษณะนะครับ ก็เพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับ ลองหาดูว่าถ้าชอบโดยที่ไหนก็จอดได้ เนื่องจากว่ารถไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าก็จอดชิดๆหน่อย เพื่อความปลอดภัยของรถยนต์แล้วก็ของผู้เดินทางคนอื่นๆด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะเดินทางมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าถามความรู้สึกผมว่า ถนนเส้นนี้สวยไหม ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายๆจุดสวย แล้วก็ confirm ครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวได้ แล้วก็สามารถสร้างจุดเช็คอินนะครับ ต่อยอดได้นะครับ ที่ถ้าขึ้นมาทำเป็นสกายวอล์กนะครับ เนาะมีแล้วมีคาเฟ่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็ ด้วยความที่ถ้าปลูกข้าวโพดเยอะขนาดนี้ก็อาจจะแบบ ทำเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวโพดขายในเส้นทาง พร้อมกับแบบ น้ำข้าวโพดกาแฟอะไรเงี้ยข้าวโพดต้มอะไรเงี้ย ผมว่าก็โอเคนะครับ เพราะเนี่ยเพื่อนๆเห็นภูเขาไหมครับ ภูเขาทั้งลูกเลยนะครับ นี่คือปลูกข้าวโพดนะครับ เนี่ย เป็นแบบวิวข้าวโพดเลยอะ เหมือนแบบ เคยดูโฆษณาโกโก้ครันช์ตอนเด็กๆครับ ที่แบบ อะไรนะ พายุพัดช็อกโกแลต ปลิวเข้าสู่ไร่ข้าวโพดอะไรเงี้ยออกมาเป็นโกโก้ครันช์อะไรเงี้ย อันนี้คือพูดเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ <laughs> แต่ว่านึกถึงภาพแบบนั้นเลยนะครับ หน้าแบบ เป็น location หน้าถ่ายโฆษณาแบบนั้นเลย นี่ครับโอ้โหแบบภูเขานี่คือแบบภูเขาข้าวโพดเลยครับ เป็น location ที่แปลกตา ต้องบอกว่าแปลกตาเลยครับ เป็น location ที่แปลกตาจริง ๆ แล้วก็เส้นทางน่าขับนะครับ เส้นทางน่าขับเลย ถนนผิวถนนโอเคมาก เรื่องเส้นบอกทาง ป้ายบอกทาง ก็มีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เนี่ยครับวัชพืชข้างทางก็จะกินเข้ามาหน่อย เพราะว่า คนใช้เส้นทางน่าจะไม่เยอะ น่าจะไม่เยอะนะครับ ดูตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ผมขึ้นมาเนี่ย ผมยังไม่เจอรถเลยครับ ยังไม่เจอรถเลย <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ แล้วเมื่อไหร่ที่ถนนเส้นนี้ดัง แล้วมีจุดเช็คอินขึ้นมาเนี่ย ผมว่าอาจจะการสัญจรอาจจะเยอะขึ้นได้นะครับ สำหรับตัวผมเองที่เดินทาง ไปในที่ที่ต่างๆ ที่เราพยายามค้นหาเส้นทาง แล้วเราก็พยายามค้นหาการท่องเที่ยวนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ ไม่แปลกใจนะครับที่ ได้รับการแชร์ ในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะเลย ผมว่าถนนเส้นนี้สวยครับ เขาอาจจะไม่ได้สวย perfect เหมือนถนนหลาย ๆ เส้น เหมือนจุดเช็คอินหลาย ๆ เส้นนะครับ แต่สิ่งที่ถนนเส้นนี้เขาเป็นคือเขาไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ เขาเป็นถนนลอยฟ้า สมแล้วที่เขาพูดว่าเป็นถนนลอยฟ้านะครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยวิ่งอยู่บนสันเขาจริง ๆ นะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นสันเขาที่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ เนี่ยครับ เขาเป็นถนนลอยฟ้าจริง ๆ แต่สิ่งที่เขาแตกต่างจากคนอื่นเลยนะครับ ก็คือ เขามีข้าวโพดเป็นวิวข้าวโพดจริง ๆ เออเขาแตกต่างจริงๆครับ อย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า location ข้างหน้ามันสวยนะครับ สวยมากจริง ๆ คือสำหรับคนนักเดินทางที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวชมธรรมชาติชมเส้นทางนะครับ ผมแนะนำนะครับอีกหนึ่งจุด ถ้าคลิปนี้มีโอกาสได้ถึง ผู้ที่มีความรับผิดชอบในส่วนนี้ได้นะครับ หรือว่าคนที่สามารถพัฒนาท้องถิ่นจุดนี้ได้ ผมเชียร์เลยครับ ถ้าท่านเข้ามาพัฒนาจังหวัดแพร่จะมีจุดท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ เพราะก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้เนี่ยก็คือตัวพระธาตุปูแจเองเนี่ยก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะครับ มีความสวยงามอยู่แล้วในตัวพระธาตุแล้วหลังจากที่ท่านไหว้พระธาตุเนี่ยท่านยังได้ขึ้นมาเที่ยวในจุดที่เป็นถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่จุดนี้อีกนะครับ มันจะทำให้การท่องเที่ยวมันน่าท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ โหวันนี้เหมือนทุกอย่างเป็นใจครับ ฝนแบบหยุด แล้วก็มีอากาศดีๆให้เห็นมีวิวสวยๆให้เห็นอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นทางขึ้นนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า เส้นทางมันยาวขนาดไหน ว่าเมื่อไหร่จะถึงทางลงนะครับ เพราะถ้าขึ้นยาวอย่างนี้เวลาลงก็น่าจะลงยาว โอ้โหขึ้นไม่หยุด <laughs> ยังขึ้นอยู่นะครับ แสดงว่าตอนแรกผมคิดว่าเส้นทางนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก การขึ้นนะปัจจุบันนี้เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะยาวก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูแมปเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าอีกไกลไหม ตอนนี้เบื้องต้นที่ดูแมปเนี่ย ก็ โอ้อีกไม่ไกลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ลงแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะได้ลงจากเส้นทางตรงนี้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ย วิวสวยมากครับ เพราะว่าเริ่มมีเมฆหมอกที่จะวิ่งเข้ามาหาเราแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจุดนี้เนี่ยโหหมอกสวยมากครับ ตอนนี้ผมจะเลือก เลี้ยวขวา นะครับ ผมจะเลือกเลี้ยวขวา เพราะว่า ในเส้นทางตรงนี้นะครับ ถ้าเลือกเลี้ยวขวาเนี่ย ผมดูใน Google Map เนี่ย Google Map บอกว่าเราจะ ไปโผล่อยู่หลังพระธาตุอินแขวนครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าไปโผล่จุดนั้นได้ก็แสดงว่าเส้นทางนี้สามารถสร้างไฮไลท์ได้นะครับ ก็คือเราขึ้นที่พระธาตุปูแจนะครับ แล้วก็ไปลงอยู่ที่หลังพระธาตุอินแขวน จากการเดาเส้นทางนะครับ แล้วก็พยายามที่จะพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับ ปัญหาคือตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราตาม 1024 นะครับ ปัจจุบันเราอยู่ที่ 1024 ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเส้น 1024 เนี่ย มีการใช้เส้นทางน้อยมากจนเนี่ยครับวัชพืชสองข้างทางเนี่ย บีบถนนเข้ามาเหลือเล็กมากเลยครับ เอาแล้วไงครับคราวนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอเช็ค Google Map อีกนิดนึงนะครับว่าชัวร์หรือเปล่า เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากเส้นตรงนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เลี้ยวขวาลงมาเมื่อสักครู่นะครับ ที่ถ้าเราตรงไปนะครับ ไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไง แต่ว่า สำหรับการเลือกก็ทริปนี้ที่ผมเลือกเส้นทางนี้ เพราะว่าเราเห็นพระธาตุอินทร์แขวนอยู่ข้างหน้านะครับ เนื่องจากพระธาตุอินทร์แขวนก็เป็นอีกหนึ่งพระธาตุ ที่อยู่ในจังหวัดแพร่ที่ เป็นวัดดังแล้วก็น่าไปกราบไหว้สักการะนะครับ ผมก็เลยเลือกเส้นทางตรงนี้ พอหลุดจากทางลงมาเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูนะครับทางขึ้น เล็ก และชันมากครับ โอ้โห <laughs> ดูนะครับ ทางเล็กและชัน ถ้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยากให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เข้าไปในโทรศัพท์มาก คือแบบ ชันมากครับ ไม่น่าเชื่อ การเลือกเส้นทางนี้ก็ ถ้าต้นไม้ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ข้างทางไม่รกขนาดนี้ผมว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลยนะครับ ที่แบบเป็นไฮไลท์ได้เลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือตอนนี้ ทางมันเนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นถนนไหมครับ ผมต้องวิ่งตรงกลางเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงครับทริปนี้ ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนครับ แต่ว่าก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ โอ้ดูเส้นทางครับ ดูเส้นทาง โค้งหักศอก ขึ้น โอ้โห <laughs> ไม่ธรรมดาเลยครับ ตอนนี้ผมเปิดเลนส์เป็นเลนส์วายแบบ super wide นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นเส้นทางอย่างชัด มันเรื่องระบบกันสั่นอาจจะไม่ work นักนะครับ อาจจะไม่ค่อยดีภาพอาจจะสั่นหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าอยากให้เห็นสภาพเส้นทางจริงๆครับเนี่ยฮะ คือโค้งแล้วแคบมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เส้น1024ที่เราพยายามขับลงมาแล้ว เราคิดว่าเป็นทางลงนะครับ ตอนนี้เส้นทางนี้กำลังพาเราขึ้นครับ เราขึ้นสูงมากขึ้นสูงขนาดแบบเพื่อนๆเห็นเมฆหมอกไหมครับ คือตอนนี้ เขาพาเราขึ้นมาสูงมาก สูงมากถึงขนาดแบบเส้นทางแบบมีเมฆหมอกลอยเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปสูงขนาดไหนนะครับ เนี่ย ไม่มีข้อมูลจริงๆครับตอนนี้ ไม่มีข้อมูลหาข้อมูลใดๆไม่ได้เลย และที่สำคัญคือตอนนี้คือไม่มีคลื่นโทรศัพท์ คือเราหาข้อมูลเราทำอะไรกับตรงนี้ไม่ได้เลยครับ เรามีแต่ว่าเราจะไปต่อหรือเราจะย้อนกลับแต่ว่าเบื้องต้นก่อนที่เราจะมาถึงตรงเนี้ย เรารู้ว่าปลายทางไปถึงไปทะลุหลังพระธาตุอินแขวนได้ครับ แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะพาเราขึ้นไปขนาดไหนแล้วลงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับอันนี้คือตอนนี้หาข้อมูลไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่โชคดีมากที่ตอนนี้ฝนมันหยุด ถ้าฝนตกแล้วทางชันแบบนี้ โหอันตรายมากครับ แต่ตอนนี้คือแบบ จากความน่ากลัวในเส้นทางอ่ะถ้ามาเจอแบบเมฆหมอกแบบนี้นะครับนี่คือจังหวัดแพร่นะครับนี่คือจังหวัดแพร่นะครับเพื่อนๆต้องย้ำก่อน ว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางจังหวัดแพร่นะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับแล้วพอทางลงแล้วชันแบบนี้แล้วหมอกหนาแบบนี้ ปัญหาคือถ้าตัดสินใจผิดพลาดก็คือ แย่เลยครับ โอ้โหแต่โชคดีหน่อยที่ฝนเขาหยุดตกนะครับเนี่ย เมฆหมอกสวยมาก จังหวัดแพร่มีดีนะครับ วันนี้นะครับที่ผมบันทึกภาพคลิปนี้นะครับก็คือวันที่14กันยานะครับพ.ศ. 2564นะครับ ตอนนี้เวลา 12.19 ก็คือเวลาเที่ยงตรงนะครับ วันนี้เราเห็นหมอก หนาๆสวยๆที่จังหวัดแพร่เวลาเที่ยงตรงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับทางขึ้นพระธาตุอินแขวนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าพระธาตุอินแขวนสวยแค่ไหนผมเคยมาถ่าย EP ของพระธาตุอินแขวนไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปติดตามชมใน EP เก่าๆของผมได้นะครับ ผมว่าทริปนี้ ถึงแม้จะน่ากลัวในบางส่วนนะครับ แต่ช่วงของถนนลอยฟ้าในถนนเส้นนั้นที่เราพูดถึงกันเนี่ย สวยงามครับถ้าได้รับการพัฒนาเพิ่มจุดเช็คอินมีร้านกาแฟชิลๆมีการนั่งดริปกาแฟเพลินๆผมว่า เป็นจุดท่องเที่ยวที่เมืองแพร่น่าสนใจเลยครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็ คงเท่านี้ ขอฝากทิ้งท้ายและท้ายสุดในท้าย EP นี้นะครับ ทุกการเดินทางทุกๆเส้นทางนะครับที่เราเดินทางไป บางครั้งเราคาดคะเนอะไรไม่ได้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ทุกครั้งที่เราตัดสินใจแล้วผิดพลาดเหมือนที่วันนี้เราตัดสินใจใช้เส้นทางที่ผิดพลาด บนความผิดพลาด ถ้าเรามองว่า มันคือประสบการณ์ใหม่ๆ ทุกอย่างก็เติมเต็มตัวเราได้ครับ เติมเต็มทั้งประสบการณ์ เติมเต็มทั้งความรู้ เติมเต็มทั้งทักษะการขับขี่รถยนต์นะครับ ถึงแม้มันจะน่ากลัว แต่เราก็ผ่านพ้นมันมาได้นะครับ ทุกปัญหามีไว้แก้ไขครับ และเราใช้เป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จได้ครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ